สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะสอน Time Frame ที่นิยมใช้หรือว่าผมแนะนำให้ใช้คือ ความ คิดว่า Time Frame ที่ น่าจะใช้ได้ผลดีที่สุด แล้วผมแนะนำว่าจะมีแนะนำว่าจะมี Time Frame อะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะอธิบายเรื่องล็อตนะครับจำนวนล็อตว่า จำนวนล็อตเนี่ยคนเทรดยังไง ทบทวนเรื่องล็อตที่เคยสอนไปนะครับล็อตยิ่งเยอะ เราได้กำไรเยอะเสียก็เสียเยอะก็คือความเสี่ยงก็สูงตาม ส่วนล็อตน้อยเนี่ย ก็เทรดได้กำไรน้อยเวลาเสียก็เสียไม่เยอะก็ถือว่าควบคุมได้ง่ายกว่านะครับผมยิ่งล็อตสูงยิ่งความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นเราเปิดล็อตให้เหมาะกับกับ balance ของเราหรือว่าให้ต่ำที่สุดกับ balance ของเราสมมติว่าเราเรามี balance หนึ่งพัน เราเทรดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตไม่เกินนี้นะครับผมก็จะรักษา margin ได้ง่ายขึ้นนะครับผม สมมุติถ้าห้าร้อยหรือว่าแปดร้อยเปิดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม แบบนี้ล็อตนะครับมันก็จะง่ายกว่าในการที่ จะควบคุม margin ว่ารักษา margin level เอาไว้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้า ศูนย์จุดสอง ขึ้นไปเนี่ย คือน่าจะ ห้าพัน เหรียญขึ้นไป balance นะครับผมเพราะฉะนั้นพยายามเทรดให้ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับจะดีที่สุดนะครับ ถ้าหนึ่งหลอต แนะนำว่าต้อง หนึ่งหมื่น เหรียญ balance นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้า balance อยู่ที่หลักร้อยหลักพันเนี่ยอย่าเทรดเกิน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จนกว่าจะถึง หนึ่งหมื่น เหรียญค่อยว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องล็อตนะครับ ล็อตเนี่ยเทรดให้พอกับ balance รักษา margin ให้ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าออเดอร์ไหนมั่นใจแล้วใส่ล็อตเยอะไม่ใช่นะครับเราไม่มีทางมั่นใจได้เลยว่าออเดอร์ไหนมันจะกำไรออเดอร์ไหนมันจะขาดทุน นะครับเพราะตลาดไม่มีความแน่นอนตรงที่ว่า บางทีมันเกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นถึงแม้ว่าเรา วิเคราะห์ตามเทคนิคที่สอนไปว่าเข้าถูกต้องตามนี้แล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่กำไรบางทีตลาดไม่วิ่งหรือบางทีตลาดเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเกิดเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นหรือตลาดมีมีอาการเกิดขึ้นเราก็ได้เทรดเสีย น้อยที่สุดนะครับผม อันนี้เพราะฉะนั้นตลาดมีความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเอ้ยมั่นใจใส่ล็อตไปเลยเต็มที่ เปิดปิดหน้าตักใส่ไปไม่ใช่นะครับอันนั้นคือความเข้าใจที่ผิดนะครับผม ทีนี้เรื่องของ time frame นะครับผมที่แนะนำณตอนนี้นะ ที่ผมใช้แนะนำให้ไปทดลองกันว่าเราเหมาะกับ time frame ไหนนะครับมี range สี่ pip นะครับผมที่ผมแนะนำเราก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะ กราฟวิ่งประมาณนี้กราฟวิ่งประมาณนี้เราเหมาะไหมเราวิเคราะห์ทันไหมเราทำได้ไหมเราก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่า balance เราเท่าไหร่เราสามารถเทรด time frame นี้ได้ไหมเราสามารถทำกำไรกับ time frame นี้ได้ไหมเราต้องไปทดลองดูว่าเราเหมาะกับ time frame ไหน ที่ผมแนะนำมีสี่ pip ยี่สิบ pip นะครับผม แปดสิบอ่าแปดสิบ pip นะครับผมหรือว่าเราจะดูคู่กันก็ได้ว่าเราดูแปดสิบ pip กับยี่สิบ pip ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน หรือดูยี่สิบ pip กับสี่ pip ให้มันไปในทิศทางเดียวกันก็ได้นะครับผมนี่คือที่ผมแนะนำ time frame ที่ผมแนะนำที่ให้ไปทดลองใช้ดูว่าเราเหมาะ time frame ไหนนะครับแปดสิบ pip ยี่สิบ pip กับอ่าสี่ pip นะครับ ตอนนี้ ก็คือ time frame ที่แนะนำสำหรับสมัยใหม่ในการเทรดนะครับ หรือ ห้านาที หรือสิบห้านาทีประมาณนี้นะครับผม แต่แนะนำเป็นตัว range นะครับ เป็นระยะในการเทรดมากกว่าสำหรับ time frame ก็ลองเอาไปทดลองดูว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนนะครับผม ฝึกใช้ล็อต ฝึกรักษา margin นะครับผมดู balance ที่เหมาะสม แล้วก็ดู time frame ที่เราสามารถ เปิดและทำกำไรได้ว่าเราเหมาะกับ time frame นี้นะ เราลองดูนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ